พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดนี้พุ่นกำลังเอา
เอาผักใส่เลยพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วใส่ผักบานนี่มะเขือ เอ้ย
น่าเจี๊ย
บ่แซ่บเวกสิว่าจังไดล่ะเด้อ
โอ้ยฮ้อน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 
หมาสิมากินน้ำก็บ่มีพ่อโตคันบ่แซ่บว่าบ่แซ่บก็ดี <laughs> โอ้โห กุก เซฟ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 เตียว <laughs> นะครับเซฟเตียว
อย่าให้บอกขวบเด้อ
อย่าเฮ็ดหม้อขวมเด้อเซฟเด้อ จับไว้นี่จับหูไว้จับหูไว้
โอ้ยจับไว้พอกู
จับบ่จับบ่จับจับบ่ได้
พอกูเรากันเนี่ย
มันร้อน
เอาน้ำมาน้ำมาทุกคนน้ำมา น้ำเทใส่ จอกมา เติมน้ำอีกหน่อยมันน้ำมันเบิดแล้ว เดี๋ยว พดอีกบาทจะใส่ผักซี่ผัก อีตูเข้าไปเอาตามมักเลยเด้อน้ำ มักซ้ำไหน
พอบ่
อีก เออ
เอ้
อย่าใส่ผักเด้อ
ยพี่น้องเอ้ยใส่ผักเขือ ใส่ผักชีลาว แล้วก็ผักสมผักขม
แต่ผักอีตู
ผักแกนขมพี่น้องผักแกนขมผักอีตู นะครับมีมาพร้อมเตรียมเรียบร้อยนะครับมาแต่บ้าน
ลูกโดดลูกโดดนี่
บ่มีแต่สาวโดด
เอาดีๆเด้อเซฟเด้อเอาแซ่บๆ เพิ่น
มีสาวโดดที่คักกว่านี้พุ่นแล้ว
กินข้าวปลา พี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้อผู้ใดก็ได้ แซ่บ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 พี่น้องแซ่บ
<laughs> เอา
กินข้าวปลาหา
เขาได้ยิน
เบ้ยเอาบาน
อ้าวพี่น้องเท่เลยบ่พี่น้องเอ้ย
เอาลัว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 เบ้ย
สวดโจโก้
เอ้ย
หนูจูดกูด
นี่ครับเนาะจักตัวจักตัวนี่หนูจักตัวนี่
บอกพูด โอ้6-7 ตัวพุ่นเนี่ยน่ะ
จะมันตัวใดตัวเด้อ บ่ปริมาณ
เอาซีมซีมซีมดู
เอาคือเรื่องว่าดูเด้อ
ซีมดูเข่าท่าปะ
แม่สาวแม่ห้างแถวนี้บ่มีว่ามากินน้ำกันได้เป็นหยัง
<laughs> ตุย
แม่ห้างแม่ใหม่
ทางมาแต่สาวมีห่าง <laughs> เอ้ยอย่างไรใจ
มีห้างมือสาวเสน่ห์ว่ะ
เอ้
ยิ่งกว่านักสาวนักเรียนมอว่ะ
<laughs> เอา
มามามา
ตุยยักบาทเด้อ
เนาะ
มือนะเอา
บ่ได้การบ่วะ
เยอะ
โอ้ยมันเป็นตะพอนพูดเว้ย
ซีมมึงดูมัน จางบ่หรือมันเข้ม
โอ้ย
ใส่ทีเดียวเลยเด้อนี่
ยันฮ้อน
มีห้างจังเจ้าดีกว่าสาวนักเรียนมอว่ะ
เออพอดีพอดีพอดี
เบ้ย
พอผู้ช่วยสดเลย
พ่อใหญ่จันบานนี่ โอ้
พอผู้ช่วยสดบ่
อ๋อฮ้อน
พญาจันโจตาย
เด้อพี่น้องเอ้ย อีน้ำถงทำนาโอ้ยเอาให้อีพ่อนายเพียเนี่ย
โอ้ลืม
โอ้ยเอาไปปะ
เอาให้พ่อนายเพียเนี่ย
ปะเจ้าเอาไป
เอ้ยมากินตรงกินปลาลืมเพิ่นบ่ได้ตัวของแซ่บๆจังซี่
เนาะ อ๋อ
เอาเพิ่นก็สิให้มันเมียกินบ้านกินซอง
มันได้เห็นบ่บ่พอกินมันหน่อยแม่พี่เอ้ย
ซ้ำนี่ก็ พุ้นนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกันเด้อมื้อนี้ จักทุ่มแล้วนี่ จักทุ่มแล้วประมาณนี้
4 ทุ่ม
ฮอด 4 ทุ่มไปแล้วบ่
22 นาฬิกาเว้ย
เอา
เห็นบ่ ได้หน่อยก็กินหน่อยเด้ ทำได้หลายบาทนี่
เอา เอา เอา
ลูกหลานมากินข้าวป่า
นำ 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 กินข้าวท่ง กินข้าวท่ง
ข้าวท่ง
กินข้าวท่ง กินข้าวป่า อ้วน โอ้ย พ่อใหญ่สง่า เบิ่งคำ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งคำเขา เอาไฟออกจากหัวแน่ จักบาทแน่ มันส่อง
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
มันส่องเขากล้อง
พี่น้องป้องไปเลย มากินข้าวกินน้ำกันนะ กินข้าวป่าเด้อ เอา ฮักกันแพงกันเด้อ
เอาคุย คุย คุย
คุยบ่ได้มันฮ้อน เอา คักหลาย คักหลาย
กินอย่างเดียว
คักแฮงหลายคำเขาหลุดออกจากปาก
คักๆ บ่มีแต่อันเดียวเลย
ขาดหยังพ่อใหญ่จันทร์ ขาดหยัง
ขาดครูมากินน้ำตัว
บ่ว่า
มันมีสาวในห้างใหม่ๆ
ว่ามันขาดบักสองสาว
บ่ สองสาวกับขาดอยู่
เอ้ย พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ นั่นที่ปีหน อาวพลพาเลาะนะครับ พาพี่น้อง มื้อนี้ลงทุนอย่างหนักหน่วงเด้อ มื้อนี้ลงทุนมาถ่ายทำ
พี่ กอง กอง
เพิ่น <laughs> ลงทุนมาถ่ายทำอยู่เปียทงบ้านพันนา
เถียงกัน
อีเลาะห้องค่ำไปแล้วนี่ครับ มื้อนี้มากิน
โอ้ย
อ่อมหนูพี่น้อง เอา พ่อใหญ่พล อ้าปากกว้าง เงา
เอามาตั้งในนั้นแหละครับ
เฮ้ย
เพราะถึงเขาบ่เห็นเลย กินข้าวปลาต้องมีแนวแกล้มเนี่ย
พูดนะ เบ้ย
ไปซื้อมาฮ้อนๆ เนี่ย
ลูกทุ่งส่ำใด ซื้อมาก็บ่บอก
คักคักคัก
ซื้อมาก็บ่บอกข่อยนำเนาะ สิได้ฝากซื้อสร้างแน่ หากินคนเอ้ย เอาคำปุ่มปุ่มให้จักบาทนะนี่
เอาไปลุงเจียว
โอ้ย น้ำลาย
พี่น้อง มา พี่น้อง มา มา มา
เออ น้ำลาย
ข่อยกันเด้อบาดเด้อ
น้ำลายข่อยก็ออก เพราะน้ำลายแหละครับ เบ้ย ครับ สมตั้งท่าไว้หลายมื้อเนาะ มาเบิ่งลาดเลาไว้หลายมื้อแล้ว มีมื้อนี้ประสบความสำเร็จแล้วมื้อนี้ มาฮอดดงฮอดป่าแล้วมื้อนี้ กินกันอย่างคักๆ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อาวพลก็ท้องฮ้องจอกๆ แล้วอยากนำหมู่
เอาเบิดก่อน
อะไรครับ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่นะครับ ถ้ารักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจอาวพลพาเลาะนะครับ ทางยูทูบนี่เด้อครับเด้อพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ